นี่ครับ อาโต้ใหม่แกะกล่องตัวนี้เป็น ห้าพันแปดร้อย ครับ เจ็ดพันห้าร้อย อี ตัวนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองวัด พี เอส ไอ กันดีกว่าว่าแรงดันในตัวเครื่องมีเท่าไหร่เนาะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ โอเคครับ มาเรามาลองวัดกันเลย ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ใกล้ละ ใกล้ละ เขย่าเขย่าช่วยหน่อย ประมาณหนึ่งร้อยครับ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ นี่ดึงช่วยรัวๆครับ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ ใหม่ๆครับ ไม่เคยแกะ ไม่เคยผ่านการใช้งานเสื้อ ห้าพันแปดร้อย ของแท้อาโต้ เห็นไหมครับว่า อ่า ช้างแดงสองพอร์ตของเราแรงกว่ากันเยอะพอสมควรเลย
เดี๋ยวดูอีกรอบก็ได้
โอเค กดนะ รีเซ็ต โอเค มา เห็นไหมครับว่ามันจะเริ่มตันละ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ ครับ โอเคครับ ช้างแดงครับ ห้าพันแปดร้อย ตัวนี้เรามาวัดแรงอัดกันครับ นี่ครับ ปกติเครื่องจะอยู่ประมาณ ร้อย พี เอส ไอ ครับ แต่ว่าถ้าเป็นสองพอร์ตทั่วไปจะอยู่ ร้อยถึง ร้อยสิบห้า แต่ว่าพอเป็นช้างแดงของเราปาเข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พี เอส ไอ ครับ โหดมาก โหดมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันเนาะ นี่คือขั้นตอนครับ ระหว่างการเปลี่ยนช้างแดงออกกำลังจะใส่เสื้อเคียวจิน สองพอร์ตรอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแรงอัดมันจะเท่าไหร่ครับ ตัวนี้คือสองพอร์ตทั่วไปครับ ตัวธรรมดา แต่ว่าก็ถือว่าดีระดับหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าแรงดันจะอยู่เท่าไหร่ มาเลย ห้าสิบแล้วครับ เจ็ดสิบห้า ประมาณ ร้อยสิบห้า ครับ แรงดัน ร้อยสิบห้า พี เอส ไอ ต่างกับช้างแดงพอสมควรครับ โอเคครับ และนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมเบนโตะถึงแรงกว่าชาวบ้าน มาดูครับ นี่ครับ แรงอัดที่อยู่ราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พี เอส ไอ ครับ โอ้ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมเบนโตะถึงแรงกว่าชาวบ้านเยอะแยะขนาดนี้ โอเค